อัปเดตตารางการจ่ายเงินสวัสดิการจากทางภาครัฐ ในเดือนมกราคม 2569 ไม่สะดุดเลยนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะ ทุกกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด พี่น้องประชาชนนะคะ ยังคงได้รับสิทธิสวัสดิการจากทางภาครัฐเหมือนเดิม 5 วันทำการเลยสำหรับเดือนมกราคม 2569 อัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อม ๆ กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะ เอาละค่ะประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะคะเริ่มกันในวันที่ 1 มกราคม 2569 ค่ะ พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ 14 กว่าล้านคนนะคะ วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาท ส่วนลดค่าการหุงต้ม 80 บาทนาน 3 เดือน ค่ารถโดยสารประจำทาง 750 บาท แล้วก็ลดภาระค่าน้ำค่าไฟ ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะ ร่วมแสดงความยินดีด้วย และเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับพี่น้องประชาชนใน 3 กลุ่มเปราะบาง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเลื่อนมาจ่ายเป็นวันที่ 9 มกราคม 2569 นะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมตามปกติ อายุ 60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปี รับอยู่ที่ 800 บาท แล้วก็ 90 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 1,000 บาท ตามมาด้วยเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาทต่อเด็ก 1 คนนะคะโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครอง แล้วก็เบี้ยผู้พิการค่ะ ในส่วนของเบี้ยผู้พิการยังไม่มีการปรับเพิ่มสวัสดิการทั่วหน้าแต่อย่างใดนะคะ ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมอายุต่ำกว่า 18 ปี รับอยู่ที่ 1,000 บาท อายุ 18 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 800 บาทค่ะ และนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมในส่วนของตารางการจ่ายเงินค่ะ วันที่ 15 ธันวาคม 2568 นี้สำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม และอสส ทั่วประเทศยังคงได้รับสิทธิ์ในส่วนของค่าป่วยการ ในวันที่ 15 มกราคม 2569 ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ และเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐมีบัตรประจำตัวผู้พิการด้วย 200 บาทจะถูกโอนตรงในวันที่ 20 มกราคม 2569 นี้ด้วยเช่นกันยินดีด้วยนะคะในการจ่ายเงินสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงทุกท่าน ก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินโค้งสุดท้ายต่อบุตรหนึ่งคนอยู่ที่ 1,000 บาท เงินสงเคราะห์บุตรนะคะข่าวแล้วไม่เกิน 3 คนสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทค่ะ นี่คือตารางการจ่ายเงินทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มร้านค้าท่านไหนที่เข้าร่วมโครงการลงทะเบียนในการ upskill reskill แน่นอนค่ะ วันนี้ประกาศผลประกาศรายชื่อสำหรับคนที่ผ่านการเข้าร่วมโครงการแล้วก็ทางกระทรวงการคลัง โดยทางธนาคารกรุงไทยจะโอนเงินในวันที่ 25 ธันวาคม 2568 นี้ให้นะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ